สบายดีพี่น้องรอบ รอบหกโมงพี่น้องเนาะตั้งแต่ตีสองตีสามตีสี่ห้าหกโมงกว่ากว่าจักหน่อยพี่น้องจะไปเอาหยังพอแล้ว
เออ
เปิดคลิปมาก็มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้องเอ้ย พี่สาวทางไต้หวันก็เหมาแตงโมหนึ่งพันห้าร้อยบาท
สบายดี
กลับเมื่อนี่แหละสิไปเก็บเนาะแล้วก็น้องสาวทาง หนองคายฝากมา โม้บุญทำบุญนำลุงตาบอดเนาะนำครอบครัวแม่ย่าห้าร้อยบาทเพิ่นฝากมาน่ะหนึ่งพันบาทพี่น้องฝากให้เฮา
เออ
ให้ค่าบักหุ่งเฮาห้าร้อยแล้วก็
ขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮง
เด้อน้องสาวน้องชมพู่ทางหนองคายลูกสาวยายแปรฝากเงินมาห้าร้อยบาท อันนี้ของครูดาวให้ ให้พอดีแท็กโมแจกของครูโน่อันนี้เขาไปโมแจกไป
โมแจก
กำลังแต่งผ้าขาวพี่น้องเอ้ย
หืม หมดเลย ซื้อได้ใช้บ่เนี่ย
ได้หันมีเพศนั่นก็ได้
เออมันมาแล้ว
คือน่ะเขานี่น่ะเขาไอ้โดว่าบักโดอีลอยได้ซะ
บอกมันนั่นแหละลูก
เขาไปซื้อติ ไปเขาไปอันนะเบิ่ง
มันเขียนมันเขียน
กำลังเตรียมของใส่บาตรพี่น้องเอ้ย
เอา พระเจ้า
พี่น้องอันพี่น้องทางฝั่งไทยโอนเงินมา
มาโมแจก
ซอยงาน ทำบุญห้าร้อยบาทกับ
แสนปี
คนละห้าสิบพันบ้านนาโมงพี่น้องทางบ้านนาโมงผากมาโมบุญ
คูโน่ ของบักแสงมันบ่ได้มามันไปเกาหลีแหละเมียมันมาบ่ได้มายาก
เออ
เออบักแสงแต่กุลีบ่
สาธุเด้ออีลอย
ผู้หนึ่งเลยคูโน่ เนาะ
นั่นของคุโน่ อันเอื้อยนั่งหลับมาเด้เมียบ่าวสุมนะผากมาห้าสิบพันเราบ่ได้มา
เราบ่ได้มา
สาธุบุญเด้ออีลอยเอ้ยลูกสาวยายแปร น้องชมพู่ทางหนองคายฝากมาให้เฮานะห้าร้อยค่ามาหุง เตรียมของใส่บาตรแล้วพี่น้องเอ้ยห้ากะห้ากะว่างโอ๊ยบ่ได้ว่างมือดอกหักญาติมาถ่ายคลิปซื่อๆ <laughs> วนๆปิ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยญาติมาถ่ายคลิปซื่อๆโอ้เตรียมผ้าผ้าจังหันพี่น้องเอ้ยครั้งแรกที่เห็นแบบนี้บ้านบ้านเฮาบ่ค่อยหลายปานนี้พี่น้องสิบสามสิบสี่ผ้า เด้แตงโมกับปาดใส่ผ้าขาวทั้งเมื่อวานนี้กับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เอาน้ำนะไป
แตงโมจากสวนสดๆพี่สาวทาง
ไปเอามันยาพอ ปลาเขาเห็ด
ยู เอส เอ ซื้อเหมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
เอาน้ำมันหมุนยาคูมีน้ำ
แดงขนาดเลยป้าเท้
เออนั่นเขาอยู่เพชร
เอาจากแพ็คแล้วเอาจากแพ็คแหละก็บอกเขาติ
เอาจัก ห้อย
หาแพ็คบอกเอามาได้จะบอก
นี่กระปุ่นตั้งนะ
มา
อ่าสิจักผ้าก็อ่าสิบสามถึงสิบสี่
สี่สิบสี่น้ำตาล
โห
เหงื่อเหี่ยวนี่
อยู่ใส่
สิบสี่ผ้า
ไม่ถ้วยหนึ่งดิบ
น้ำ
น้ำตาลกินได้ไหม
น้ำนี่
น้อยน้ำตาลเด้
ตันดิดไปตักลงให้นะ
ตาลใช่ไหม
ตักลงนะ
เอาไหมอ่ะถ้วยถ้วยถ้วย
ห้ามลูกโป่งเขาใช้เหยื่อกระปุ่นได้บ่
ไม่ได้ซอย
เอามาช่วยนะแม่
ได้ยัง จานบัว
ฮะ
อยู่ใส่เขาเห็นอยู่ข้างตาเห็นอยู่น้ำตาล บอมเป็นถุง
เด้พี่น้องพี่น้องฮักก็มาซอยกัน
นั่งได้เลย
อันนี้บ่แม่นกระโตกเด้ออ่ะ
น้อย
เออมันบ่ได้แม่นกระโตกได้ออันนี้นะ
ใช้น้ำกระปุ่น
ได้ไหม ได้ไหม
ตูดมันน้อย
แน่ อ่าอย่าย่อไปไว้ไหนซ้ายเลย
นี่บ่เป็นหมอนี่บ่
ผู้
เออมาตั้งที่ถ้วยน้อยนะ ใส่แล้วเขานะ ไม่ติดนะ
บ่มี
มีผู้ผู้ทานนะผู้ท่านช่วยนะก็ช่วยแล้วก็ กินอิ่มเตี้ยก็พุ่นดับบ่
กวงก็จะสลาติ ว่าไพ่ว่าสิลงจะหันนี่วะ
ถ้าโตกหน่อยพดเลยแหละ
ตั้นกับไปให้พวกคน
เฮ้ยพวกกระปุ้นน่ะพยายตั้งหาก
อยู่ก็ซอง
มันนี่นะ
หายไปหายเว้ย
เออเว้ยบ่ แม่ตี
เขาว่าแท้ ฮะไว้แท้ไว้แท้ เขาลงได้แท้ เดี๋ยวให้ชาวบ้านเนี่ยว่ามื้อนึงช่วย
น้ำกระปุ่นก็ได้ใส่ ข้าวเขา แต่ว่าจนหอยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อถามไพ่สิลง
สิบสี่ผ้า จ้าถูกบุญเด้อ เอาไปยายน้ำลังบ่สากกระปุ่นนะ
แพ็คเอาเด้อนางกับปุ่นนะปุ่นน้ำมาแล้วยังเอาไปย้ายมัน
สาม สามสาม
ว่านางปุ่นแพ็คเอา มันเฮียเฮ้ยหมอแพ็คแพ็คมันสิเฮีย
แนวกินกะ ก้อยกระปอมลาบซีน ซุปดิบลวกผักหมักโมอ้าวมีหอยแมงอีซอนบัดนี้แกงปลา หวาน
หาไปแช่แช่รอบของมันคือต้องตักเต็มนะเช้า
ปะแตงเอาไปผูก เฮ้ย
เป็นตาแสบเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้กิน
ใช้บ่วงนะมีแตง
อันกินได้บ่หวานนี่บ่ฮะ อยากกินหวานนะบัดนี้
เอาเรื่องอะไรได้
เออโดยโดย
ใช้แลนบ่วงเขานะ
สิกินหวานนะบัดนี้พี่น้องกินหวานก่อนข้าว
น้ำบ่วงบ่วง บ่วงไหน บ่วงกับบ่วงน้ำเนาะ
หลวงพ่อกำลังขึ้นมาพี่น้อง บ่มีบ่ไปซื้อเอาติขนมแล่นไปซื้อเอาติ กำลังสิใส่บาตรพี่น้องจ้า ผู้เฒ่ากะกำลังมาพี่น้องเตรียมมาแล้ว พาข้าวพี่น้องติดอาหารไว้แมงวันหลาย สิบสี่พา
ทิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจ ตังเวติตาโพ เวนโย เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญสลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ ปะหุสา สามภินิมิตาสาวุธันตังภริเมขลังโอเคตะโกลัสเสนามาลังทานา ติธามาวิตินาสิตวามุนิโท ทันเตสสะภวันตุติสยมังคลานิมาลาติเรกมภิโยสิตาสังภราติโครัมปนาลวกามคัง ทยคังคันติสุทันตาวิธินาสิตวามุนินโทตันเตสสะ
มังคลา
นินาลากิริงกัสวลังอติอันตพุตังทาวเกจักวสเนวสุตารุนันตังเมตตังพุ เสกาวิตินาสิตวามุเนโตตันเตสสะภวันตุเตสยมังคลาเนอุคิตคากมติหะ ทาสุทารุณันตังภาวันติโยสนปะทังคุริมาลวันตังอิติปิสัง
คาตมโนสิตวามุนินโทตัน
เตสสะภวันตุเตสยมังคลาเนกาตวานากัตถามุตุล
หลาเนทุกข
สวัสดีนำบุญคำ
ทิเท
ปุสเกนะสุตาสหั
ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเด้อลูกเด้อเกิดบางดีถึงสุข
สุติสุติมิติภะคะ